สวัสดีครับ SKYWALK ข้ามห้าแยกลาดพร้าวเปิดเรียบร้อยนะครับแอดเองนี่ไปเดินมาแล้วก็ นำคลิปมาฝาก เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับตรงนี้นะครับจะก่อนนี้นะก็เป็นแค่สะพานลอยข้ามระหว่างสวนจตุจักร มาสวนสมเด็จเพื่อที่จะให้คนข้ามมา เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเพื่อความสะดวกสบายแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ได้มีการต่อเติมเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของ อาทางเดินที่เรียกว่า SKYWALK หรือว่าสะพานลอยก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับก็คือ คำว่า SKYWALK ก็คือเดินบนอากาศใช่ไหมครับก็เหมือนกันนะครับจะเรียกว่า SKYWALK หรือสะพานลอยก็ ทำเพื่อคนให้เดินข้ามไปข้ามมานะครับในส่วนตรงนี้แต่ก่อนนั้นน่ะก็คือ สะพานลอยเดิมนะครับจากสวนจตุจักรข้ามมา สวนสมเด็จ ย่าแปดสี่ แล้วก็เข้ามาเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยพวกนี้เขาก็จะใช้เส้นทางตรงนี้แต่ว่าใน ช่วงนี้เขาก็ได้ทำ จะประมาณว่ารีโนเวทเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็ทำ เป็นทางเดิน SKYWALK นี่ยาวไปจนถึงปตทเนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแล้วก็รองรับ คนที่จะ มาทางสวนรถไฟ นะครับแล้วก็จตุจักรมาสมเด็จย่ามาห้าแยกลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวคือตรงที่ อ่านี่เลยนะครับตรงสมเด็จย่าเนี่ยตรงเนี้ยก็เขาเรียกว่าห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยที่เราอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าอ่าห้าแยกลาดพร้าวเพราะว่ามันมีห้าแยกนะครับคือแยกไปลาดพร้าวแยกไปรัชโยธินบางเขน แยกไปดินแดงแยกไป หลักสี่ดอนเมืองแยกไป จตุจักร สะพานควาย อนุสาวรีย์เนี่ยมันมีถึงห้าแยกเลยตรงนี้แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ย ยังไม่ได้ทำทางรถวิ่ง เลนใครเลนมันนะครับก็จะ ติดไฟแดงนาน ลำบากกว่านะฮะในการเดินทางแต่ตอนนี้เนี่ย ถ้าเลนจะไป ดินแดงเขาก็ทำเฉพาะเลี้ยวไปทางจตุจักรสะพานควายเขาก็ทำเฉพาะ หรือว่าจะไปทางวิภาวดีเนี่ยดอนเมืองพวกนี้เขาก็ทำเฉพาะให้เรียบร้อยก็สะดวกสบาย นะครับและตรงนี้เนี่ยในเรื่องของทางเดินก็ ทำเพิ่มเติมอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่เนี่ยตรงนี้นี่เดินมาจนถึงฝั่งสวนจตุจักรเลยลงมาก็เข้าสวนจตุจักรได้เลย นะครับตรงนี้ คือแรกเริ่มเดิมทีนั้นนี่จริงๆเนี่ยแอดเองเดินจากสวนสมเด็จย่าแปดสี่นะครับแล้วก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ รถราการวิ่งถนนช่วงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยเนี่ยชั้นล่างของ ห้าแยกลาดพร้าวดูกันเพลินๆนะครับแล้วก็เดินมา ก็ไม่ไกลนะครับเดินเอาเหงื่อได้ดีทีเดียวเลยแหละนะครับตรงนี้ สำหรับในส่วนของตรงเดินไปสิ้นสุดที่ปตท.หรือว่ากระทรวงพลังงาน หลังจากถึงกระทรวงพลังงานก็เดินเดิน กลับมาที่เดิม ในส่วนของคลิปนะครับ คลิปแอดเองนี่เริ่มถ่ายจากสวนสมเด็จย่าแล้วก็เดินตามทาง SKYWALK มาเรื่อยๆ แล้วมาสิ้นสุดที่ปตท หลังจากถึงปตท ก็เดินทางกลับมาที่เดิมนะครับ ก็ตามคลิปเลยนะครับ ลงมาสิ้นสุดที่สวนสมเด็จย่านะครับเนี่ยท่านผู้ชมได้ดูนี้ก็คือบริเวณสวนสมเด็จย่า สวนสมเด็จย่าแปดสี่นะครับ แล้วก็ถ้าเดินสุดทางก็จะเป็นที่ เลี้ยวนะครับสำหรับที่จะไปสายสีน้ำเงินใต้ดิน แล้วก็บนดินสายสีเขียวนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ